ยูมิยูไหม
จ้า
วันนี้ไม่เอานะเอาไอติมมาฝาก
เย้
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
แล้วแล้วก่อนจะเอาต้องทำไงอะคะ อ่ะ รักแม่เปล่า
รักแม่
รักแม่ พี่เกอร์เอาไหม อ่ะเออเป็นเด็กดี อ่ะชิเกอร์
ครับ
อืม อ่ะ อันไหนอร่อยกว่ารส
อันนี้
รสอันไหนอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยมากค่ะ
ไม่รู้
อันนี้อร่อย
อ่าเออเออถ้าไม่รู้ลองกินดูพี่เกอร์ไม่เคยกินรสแบบนี้ไม่เคยกิน อร่อยไหม ฮะ
อร่อยครับ
อร่อยเหรออันนี้มันเป็นรสอะไรบ้างมันผสมกันอะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกับอะไรเผือกเปล่า
ไอใช่ช็อกโกแล ต
เป็นสีฟ้ามันเป็นรสเผือกหรือเปล่า
ใช่รสเผือกถ้าสตรอเบอรี่ส
เหมือนรส
ฮะ
ตรอเบอรี่มันไม่ใช่รส มันจะกรอบ
อันนี้ ของยูไมมันเป็นรสส้มแล้วอันนี้ล่ะขอเออ งำดิงำ
อืม
งำสิ
อืม
เออ ว้าว เป็นไง
อร่อยครับ
พี่เกอร์เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยโอ้ติดปากเต็ม <laughs> โตเป็นหนุ่มแล้ว <laughs> ยัง ยังกินให้เลอะปากอีกอ่ะ อ่ะแล้วน้องยูไมอ่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย ทำไมกินเหมือนไม่อร่อยเลยอ่ะอ๋อน้องยูไมวันนี้เพิ่งตื่นนะคะ แม่ไปซื้อไอติมมาให้ อ่าน้องยูมิ วันนี้ได้นอนกลางวันไหมเนี่ย
ได้นอน
นะคะ เพิ่งตื่นเหรอ ไอจีเกอร์ได้นอนเปล่า
ไม่ครับ
ไม่อะ <laughs> เล่นอย่างเดียวเลยเธอเนี่ย <laughs> โอ้ ยูไม่ละลายหมดแล้วกินเร็วๆ
ทำ
อ่ะ bye bye ทุกคนก่อน bye bye ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย
ให้น้องยูมิยูไมน้องชิตันด้วยนะคะชื่อช่อง mimiechishorts ค่ะ bye bye